HotlineThailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย UPA บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน ทำดีมีคนรู้ โครงการสวมาแล้วในครั้งนี้ นำโดยคณะสมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมกับคณะผู้บริหารเนชั่น โครงการเนชั่นปันน้ำใจ ลงพื้นที่ชุมชนคลองเตยและชุมชนลาดพร้าว เพื่อมอบถุงยังชีพกว่า 600 ชุด ให้แก่พี่น้องประชาชน เพื่อสู้ภัยโควิด-19 เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 โดยในพื้นที่แรกลงพื้นที่ชุมชน 70 ไร่คลองเตย ได้รับเกียรติจากนายพีรศักดิ์พอจิตสมาชิกวุฒิสภา ประธานกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการวุฒิสภา นางกรณิตงามสุคนรัตนา สสกรุงเทพมหานคร เขตคลองเตยวัฒนา พรรคพลังประชารัฐ คุณฉายบุญนาค ประธานกรรมการบริหาร บริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ป พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสื่อในเครือเนชั่น กล่าวให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ต่อจากนั้นได้ร่วมการแจกถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่ม จำนวน 300 ชุด ในโครงการเนชั่นปันน้ำใจ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในชุมชน 70 ไร่คลองเตย อีกทั้งยังมีนายกันนพ ธนภักดิ์พวิน สมาชิกวุฒิสภา คุณวิไลลักษณ์ อรินธรรมพงศ์ สมาชิกวุฒิสภา พลเรือเอกชัยวัฒน์ เอี่ยมสมุทร สมาชิกวุฒิสภา พลเรือเอกนพดล โชคระดา สมาชิกวุฒิสภา นายพิพัฒน์ชนะสงคราม ดร.สฤษดิ์เกียรติแจ่มสมบูรณ์ ดร.ชยานันท์ ติยตระการชัย และนายสิริชัยไม้งาม ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสิ่งของ เพื่อนำไปบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งมีภาคเอกชนร่วมบริจาคสิ่งของเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางเนชั่นจึงได้ร่วมกับสมาชิกวุฒิสภานำสิ่งของมามอบให้กับประชาชนในชุมชน 70 ไร่คลองเตย จำนวน 300 ชุด
วันนี้ คณะกรรมการกิจการเพื่อสาธารณประโยชน์ของวุฒิสภา ได้ร่วมกับทางผู้บริหารของเนชั่น และสสในพื้นที่นะครับ ได้มาลงพบปะกับพี่น้องประชาชนในเขต คลองเตยชุมชน 70 ไร่ ซึ่งก็เป็นอันที่ทราบดีว่าเป็นจุดที่มีการแพร่ระบาดโควิด -19 นี้ ค่อนข้าง มากนะครับ แต่เราก็เป็นห่วงเป็นใย เราก็ได้ เดินทางมา เยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็มอบถุงยังชีพ เราก็ป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่าเราก็อยากจะมาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากท่านสสในพื้นที่ แล้วก็ทีมงานได้จัดพี่น้องประชาชน วันนี้มีจำนวน 300 คนนะครับ ที่มารับถุงยังชีพจากคณะของเราทั้ง 3 คณะที่ร่วมไม้ร่วมมือกัน อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่า เราจะ สู้โควิด ไปด้วยกัน แล้วเราจะต้องชนะ ในเรื่องของวัคซีน ก็อยากจะรณรงค์ให้พวกเราทุกคนเข้าถึงวัคซีนให้ได้ไวที่สุดนะครับ เพื่อตัวเองเพื่อครอบครัว และเพื่อสังคมเศรษฐกิจโดยรวมต่อไปที่เราจะได้เดินหน้ากันต่อไป ขอให้เป็นกำลังใจทุกๆคนนะครับ
วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมดีๆนะคะนำทีมโดยทางท่านวุฒิสมาชิกนะคะสวนะคะร่วมกับทางสสและทางเครือเนชั่นนะคะวันนี้ได้มาแบ่งปันความสุขนะคะโดยการที่มอบถุงปันสุขนะคะให้กับพี่น้องชาวชุมชน70ไร่ในวันนี้ค่ะจำนวน300ชุดด้วยกันนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะในช่วงภาวะวิกฤตของโควิด -19 นี้คนไทยทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะคะแบ่งปันกันซึ่งกันและกันนะคะเราจะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันประเทศไทยต้องชนะค่ะ
ต่อจากนั้นคณะวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และคณะผู้บริหารเนชั่นได้ลงพื้นที่ชุมชนภาวนาลาดพร้าว ซึ่งเป็นชุมชนริมคลองลาดพร้าว ตั้งอยู่ภายในซอยลาดพร้าว 41 เพื่อนำถุงยังชีพอีกจำนวน 300 ชุด พร้อมน้ำดื่ม และสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปมอบให้กับประชาชน ซึ่งประชาชนในชุมชนต่างก็ดีใจที่ทางคณะวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และคณะผู้บริหารเนชั่นลงมาช่วยเหลือในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
กิจกรรมวันนี้เนี่ยเนื่องจากเนชั่นเนี่ย จะลงมาในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับที่สวมาแล้วจะลง เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็รวมกันเลยมาร่วมกันทำนะฮะก็เลยรับการตอบสนองอย่างดีจากเนชั่นว่าอย่างนั้นช่วยกันร่วมกันทำ ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ชุมชนแถวแถวนี้หรือว่าชุมชนอื่น หรือว่าพี่น้องทั่วไปนะฮะว่า พยายาม ใส่หน้ากากแล้วก็พยายามฉีดวัคซีนนะฮะตามที่รัฐบาลกำลัง รณรงค์ให้ทุกคนนะไปฉีดวัคซีนเพื่อช่วยชาติหยุดโควิดนะฮะ ประเทศไทยเราจะไปด้วยกันได้กับประชาชนนะรอดพ้นแน่ถ้าพวกเราร่วมมือกันทำครับ
วันนี้เราเป็นตัวแทนของทางสมาชิกวุฒิสภานะคะ มาร่วมกับทางเครือเนชั่นนะคะ ในการมามอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับทางประชาชนชุมชนที่นี่ แล้วก็ เป็นการแสดงให้ถึงกำลังใจนะคะ อยากจะให้ ทางชาวชุมชนเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็ ต่อสู้กับวิกฤตในครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยกันนะคะ แล้วก็มาดูสอบถามถึงเรื่องของความห่วงใยต่างๆ ในเรื่องของการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ ก็ได้รับทราบว่าทางประธานชุมชนเนี่ยมีเรื่อง การรณรงค์ในเรื่องการฉีดวัคซีนเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ก็ถือได้ว่าประสบผลสำเร็จดีค่ะ คงต้องขอฝากส่งกำลังใจนะคะ ให้กับทางพี่น้องประชาชนทุกคน คนไทยทุกคนให้เรา ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ด้วยการที่ทุกคนต้องป้องกันตัวเองอย่างดีนะคะ แล้วก็ลดการเดินทางหรือว่า ลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น แล้วก็มีโอกาสให้รีบลงทะเบียนในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะได้สร้างภูมิคุ้มกันช่วยกันให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะจะสำเร็จได้ต้องมาจากความสามัคคีของพวกเราทุกคนด้วยกันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่เราทางมูลนิธิเนชั่นนะครับ เราก็อาสาที่เราอาสาเป็นสื่อกลางในการนำพาน้ำใจความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนสู่พี่น้องประชาชนที่ต้องประสบปัญหาในพื้นที่ เพราะในพื้นที่นี้เนี่ยเราอยู่ที่ชุมชนภาวนาลาดพร้าวนะครับ ก็มีผู้ติดเชื้อแล้วก็มีการที่ต้องกักตัวกันเยอะพอสมควร นะครับ แล้วก็โดยทางผู้นำชุมชนก็ได้ติดต่อผ่านทางมูลนิธิเนชั่นมาแล้วเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านคณะท่านสวต่างๆ ที่เข้ามาร่วมกัน ในการนำพาความช่วยเหลือครั้งนี้ครับ ก็รู้สึกยินดีมากและขอบคุณ ที่ได้บริจาคและได้ช่วยเหลือผ่านช่องทางของเรามานะครับเมื่อเช้าเราก็ไปที่ชุมชน70 ไร่ที่คลองเตยมานะครับ ก็ เราได้มอบถุงยังชีพนะครับ แน่นอนที่ชุมชนที่คลองเตยก็มีผู้ติดเชื้อเยอะแล้วก็มีการกักตัวเยอะนะครับ ก็ได้การมอบถุงยังชีพเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถจะได้อยู่กักตัวที่บ้านได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ไม่ ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินและความเป็นอยู่ต่างๆนะครับ
HotlineThailand HotlineThailand.
สายตรวจสุขภาพ สนับสนุนโดย
Hilux Revo Z Edition ใหม่ Full Version แบบเนี้ยชอบไหมชอบไหม
ตัวเตี้ยแต่งซิ่งแบบหล่อถามหน่อยสิน้อง
ชอบไหมชอบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนาวาอากาศเอกหญิงดรพัชรีพิพิธสุขสันต์วันนี้มารับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ Hotline Thailand ในช่วงสายตรวจสุขภาพ และวันนี้เรามีผู้บริหารธุรกิจทางด้าน ผลิตภัณฑ์น้ำยา เครื่องมือสำหรับงานวิจัยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีชีวภาพ ให้แก่มหาวิทยาลัย สถาบันวิจัย หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ท่านสามารถมาบอกเรื่องราวในด้านดำเนินธุรกิจเพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆ นักธุรกิจในยุคปัจจุบัน ท่านผู้นั้นเป็นใครอื่นไปไม่ได้ ขอต้อนรับคุณนิเวศ ประยูรเธียร ประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัท TN Holding
สวัสดีครับ ผมนิเวศ ประยูรเธียรนะครับ เป็นประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัท TN Holding ครับ
ค่ะ และอีกท่านหนึ่ง ดร.พัชรินทร์ ประยูรเธียร ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ และสนับสนุนทางเทคนิค บริษัท AEC Healthcare จำกัด ค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะพี่เป็ดค่ะ
ครับ
อยากให้พี่เป็ดพูดถึงประสบการณ์ในการทำงาน ดำเนินธุรกิจมาจนถึงปัจจุบัน และตำแหน่งหน้าที่สำคัญให้เราได้รู้จักการทำงานของพี่เป็ดค่ะ
ขอบคุณครับ คือ ผมเริ่มต้นธุรกิจตอนนี้จริงๆมานี่ประมาณก็ตั้งแต่ปี 2528 นะครับ ก็ปีนี้ก็ปีที่ 36 ก่อนที่เราจะมาตั้งเป็นบริษัทกิฟไทยเนี่ยผมก็ตั้งบริษัทอื่นมาก่อนล่วงหน้าเนี่ยซึ่งขายสินค้าทางด้าน การวินิจฉัยโรคนะครับวินิจฉัยในโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
ซึ่ง ช่วงหลังนี่บริษัทต่างประเทศจะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแนว มาทำทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยก็พยายาม มาโน้มน้าวให้ผมเปลี่ยน วิถีชีวิต ต้องเรียกว่าเปลี่ยนวิถีชีวิตเลยครับเปลี่ยนการดำเนินธุรกิจของเราเนี่ยให้เปลี่ยนมาทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ใช้ DNA based technology เลยนะครับตัวทางด้าน DNA เพราะเอิญผมก็เดินทาง ไปบริษัทที่เราเป็นตัวแทนอยู่เนี่ยที่สหรัฐนะครับ ก็ไปเห็นวิธีการเขาว่าเขา บริหารจัดการได้ไง นะฮะ ปรากฏว่าเขามีศูนย์ฝึกอบรม นะครับ สำหรับอบรมลูกค้าเขาเนี่ยซึ่งเขา ช่วง 30 ปีที่แล้วนี่เขา เปิดอบรมลูกค้าอาทิตย์ต่อคอร์สหนึ่งก็ประมาณ3 วันบ้างอาทิตย์หนึ่งบ้างเนี่ยชาร์จเงินลูกค้าประมาณ 1,500 ถึง 2,000 เหรียญ นะผมมานั่งคิดเอ๊ะตอนเรากลับมาเราไปเก็บเงินลูกค้านี่มันคงไม่มีใครมานะเราก็เลย ยอมลงทุนหน่อยเปิดศูนย์ฝึกอบรมกิฟไทยขึ้นมาซึ่งเปิดมาปีนี้น่าจะปีที่30เกือบ30 ปีแล้วที่เราเปิดมานะครับก็พยายามสอนเทคโนโลยีนี้ให้ลูกค้าได้เห็น เราก็เชิญมาฝึกอบรมที่บริษัท2 วัน 3 วัน 2 วัน 3 วันแบบเนี้ย ฐานลูกค้าเราเลยขยายขยายขยายมากขึ้น นะครับ ซึ่งช่วงนั้นถ้าไปพูดเรื่องนี้นี่ไม่มีใครรู้จักเลยครับ จะมาบูมมากๆอีกทีก็ตอน ทาง นิติวิทยาศาสตร์สมัยก่อนนี่มีเฉพาะของกรมตำรวจใช่ไหมฮะ หลังๆนี่ก็มีของกระทรวงยุติธรรมตั้งขึ้นมาโดยคุณหมอพรทิพย์อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เทคโนโลยีที่แพร่หลายมากยิ่งขึ้น30 ปีที่แล้วนี่ถ้าเผื่อเราบอกว่าไปบอกว่าจะพิสูจน์ลูกกับแม่กับพ่อเป็นพ่อแม่จริงหรือเปล่าไม่มีใครคิดว่ามันทำได้หรอก ศาลเสยก็ยังไม่ยอมรับแต่หลังๆนี่ศาลยอมรับแล้วว่าสามารถพิสูจน์ DNA กันได้ว่าเป็นพ่อเป็นแม่กันได้สภาพลูกค้าของเราที่อย่างที่เรียนให้ทราบคือมันหลากหลายมากๆไปได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นพืชเพราะฉะนั้นลูกค้าในเกษตรมาและเกษตรศาสตร์นะฮะผู้การแพทย์ผู้วิจัยทั้งหมดเนี่ยใช้ได้หมด ช่วงแรกๆที่เรานำเข้ามานี่คือมันเป็นยังเป็นงานเรียกค่อนข้างงานวิจัยหลังจากนั้นมาสักไม่กี่ปีนี่เองครับ ไอ้งานวิจัยที่เขาทำเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้เนี่ยก็เริ่มโน้มน้าวมาทางด้าน เขาเรียก clinical diagnostic โควิดระบาดขึ้นมานี่ผมว่าทำให้ประชาชนทั่วไปที่เข้าใจรู้ว่า ไอ้คำว่า RT-PCR คืออะไร นะฮะสมัยก่อนไม่มีใครรู้จักครับ นะถึงแม้ระดับขนาดระดับ นักเรียนเลยเนี่ยไม่มีใครรู้จักเลย เพิ่งไม่กี่ปีนี้เองถึงจะเริ่มเข้ามา ซึ่งวิวัฒนาการพวกนี้ค่อนข้างเร็วนะครับ อันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้บริษัทเราต้องพยายามติดตามเทคโนโลยี ต่างประเทศ เพราะเรา <laughs> ตามหลังเขานะครับเราก็จำเป็นต้องพยายามศึกษาค้นคว้า จาก ที่ทำมานี่30 กว่าปีเนี่ย ทุกปีนี่ ยังไงประเภท ลูกค้าเราจะหลากหลายมากๆแล้วก็มันจำนวนที่เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ผมถึงบอกที่เรามาถูกทางว่าเรา เปลี่ยน policy ของบริษัทจากการไปทำ เครื่องมือทางวิเคราะห์โรงพยาบาลอย่างเดียวเนี่ยหนีไปทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพนี้นะครับถ้าทุกคนนึกย้อนหลังไปตอนเกิดสึนามิ นะฮะช่วงนั้นนี่ เราต้องมีการพิสูจน์ศพอะไรพวกนี้ ต้องใช้เทคโนโลยีนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือ ทางด้านวิชาการกับ ทางด้านสังคมได้อย่างมากเลยครับจากการที่เราก่อตั้ง บริษัทกิฟไทยบริษัทแรกเลยเนี่ย35 ปี 36 ปีที่แล้วเนี่ยหลังจากนั้นมานี่ประเภทสินค้ามันเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คือทุกคนจะมาให้เราเป็นเอเย่นจะมาให้เป็นเอเย่นเราก็ไม่สามารถจะตั้งเฉพาะอยู่ในบริษัทกิฟไทยได้เพราะสินค้ามันซับซ้อนกันนะครับมันไม่เป็นทำกับบริษัทที่เราจะเป็นตัวแทนก็แหละพูดง่ายๆนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องแตกแขนงบริษัทออกมาอยู่หลายบริษัท เราก็มีบริษัท AEC Healthcare ซึ่งรับผิดชอบสินค้าทางด้านเฉพาะ โรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับ กิฟไทยนี่จะเป็น สินค้ากลุ่ม งานวิจัย งานใจทุกสาขานะครับทั้งมหาวิทยาลัยทั้งหน่วยงานราชการทั้งหมดอย่างกรมการข้าวอย่าง พวกกรมประมง กรมวิชาการเกษตรตรงนี้อันนี้เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราทั้งนั้นหรือว่าเอกชนอย่าง CP นี่ก็ใหญ่นะครับ SCG PTT ปตท.เราเนี่ยลูกค้ารายใหญ่ทั้งนั้นพวกนี้ทำ DNA เทคโนโลยีทั้งนั้น ก็จากAEC Healthcare ซึ่งรับผิดชอบทางด้านโรงพยาบาล เราก็มีบริษัท Lab Leader จำกัดซึ่ง เราก็ดีไซน์ห้อง ปลอดเชื้อนะครับก็เรียก Clean Room เนี่ยหรือว่าห้องความดันลบเดี๋ยวนี้ทุกคนก็รู้จักหลังจากโควิดนี่รู้จักหมดห้องความดันลบเนี่ยอันนี้เราก็มีทีมงานซึ่งดีไซน์ออกแบบและก่อสร้างให้ด้วยนะครับ ก็ลูกค้าก็เยอะฮะที่เป็นลูกค้าของเรา แล้วก็มีจำหน่ายพวก สินค้าซึ่งซ้ำกับทิพย์ไทยแต่เป็นคนละยี่ห้อกันนะครับ อีกอันนึงก็บริษัท ไบโอดีไซน์ นี่ก็เป็นบริษัทเปิดใหม่จริงๆประมาณปีกว่าๆนี้ที่เราเริ่มตั้งขึ้นมาเพราะเรา ได้รับ สิทธิการเป็นเอเย่นจากบริษัทไคเจนซึ่งถือว่าเป็นบริษัท ชั้นนำของโลกเหมือนกันนะครับในด้านเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยให้เราเป็นตัวแทนจำหน่ายก็เลยต้องตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเพื่อรองรับตลาดอัน สุดท้ายนี่ก็เป็นบริษัท Doctor Calibration เนื่องจากประเทศไทยเรานี่ระยะไม่กี่ปีหลังนี้เรามีพวกอุตสาหกรรมพวกโรงพยาบาล ซึ่งจำเป็นต้อง เข้า ISO นะครับเพราะงั้นต้องสอบเทียบเครื่องมือที่เขาใช้เนี่ยเขาว่ามีความแม่นยำเที่ยงตรงแค่ไหน นะอันนี้ต้องทำทุกปีด้วยเราก็เลย ตั้งบริษัท Doctor Calibration ขึ้นมาเพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าพวกนี้นะครับจุดหนึ่งซึ่ง ตอนนี้ที่ สถานการณ์โควิดเนี่ย ตอนเริ่มต้นโควิดจริงเมื่อปีที่แล้วนะครับ เราก็นั่งมองปัญหาคือสภาพคนไข้เนี่ยหรือว่าผู้จะต้องให้ตรวจเนี่ย จะต้องวิ่งไปโรงพยาบาลวิ่งไปที่ไหนตรวจบางทีมันไม่สะดวกนะครับ เราก็เลยตอนนั้นจับมือกับทางสครใช่ไหมสครฮะกรมควบคุมโรค ซึ่งไปทำ ตู้โมบายเคลื่อนที่ตู้ตรวจ โควิดเคลื่อนที่โดยทำเป็นคอนเทนเนอร์แล้วก็ไปตั้งเริ่มต้นนี้เราไปตั้งที่สนามบินดอนเมือง เพื่อตรวจกลุ่มผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามานะครับ ทำให้ไม่ต้อง ปล่อยกลุ่มนี้ออกไปตรวจเลยที่นั่นเดี๋ยวชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็รู้ผลสามารถเอาผลแล้วก็รู้ว่าเป็นไม่เป็น แต่เนื่องจาก สถานการณ์โควิดทำประเทศปิด ก็คนผู้เดินทางผู้โดยสารน้อย ก็เลยตอนนี้ย้ายตู้ไปที่สครสระบุรีแทน คือบางที่เขาไม่อยากจะใช้อาคารในอาคารเพราะโควิดนี่มันค่อนข้างอันตรายนะเรา isolate ตรงนี้ไปตั้งตู้คอนเทนเนอร์อยู่นอกโรงพยาบาลเลยแล้วก็ใช้ตรวจก็หวังว่า สิ่งที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ คือนอกจากจะเป็นการ ช่วยเหลือ บุคลากรทางการแพทย์ในการ รับมือกับโควิดแล้วเนี่ยผมว่าก็เป็นการบริการประชาชนทางอ้อมชนิดหนึ่งครับ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
สายตรวจสุขภาพ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
แล้วต่อไปปัจจุบันในชีวภาพเราเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ คิดว่าน้องพัชรินน่าจะให้คำตอบในเรื่องนี้ได้นะคะ
ในปัจจุบันนะคะสถานการณ์ที่เราคิดว่าที่ในประเทศไทยตอนนี้นะคะที่เรา พบอยู่ก็คือ การระบาดของโควิด -19 นะคะ เป็นที่ทราบกันนะคะว่าณตอนนี้ค่ะมีหลากหลายวิธีการที่ใช้ในการตรวจวิเคราะห์ หาเชื้อโควิด -19 นะคะแต่วิธีหนึ่งที่มีความแม่นยำ มีความแม่นยำแล้วก็น่าเชื่อถือมากที่สุดก็คือวิธี Real Time PCR นะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ยอมรับมากๆเลยนะคะเพราะว่า สามารถที่จะตรวจจับได้ หลังจากที่ผู้ติดเชื้อภายในเวลาไม่กี่วันก็สามารถตรวจพบได้ นั่นแสดงว่า Real Time PCR เป็นวิธีการที่ รวดเร็วแม่นยำเป็นวิธี ที่มีมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับขององค์การอนามัยโลกและ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ วิธี Real Time PCR เนี่ยนอกจากมีความรวดเร็วแล้วยังสามารถที่จะ ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในเชิงปริมาณได้อีกด้วยค่ะ นะคะแม้ว่าตัว เทคนิค Real Time PCR เองเนี่ยจะมีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะคะแต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดคือ วิธีการเหล่านี้ค่ะจะต้องมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องอาศัยเครื่องมือที่มีความจำเพาะ ในห้องปฏิบัติการตรวจโควิด -19 นะคะไม่ว่าจะเป็นห้องที่อยู่ตามแลบในโรงพยาบาลทั่วไป มาตรฐานของห้องจะต้องถูก ตรวจสอบแล้วก็ผ่านเกณฑ์ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะโดยที่ในแต่ละห้องปฏิบัติการนะคะจะต้องมีห้องสกัดสารพันธุกรรมห้องเตรียมส่วนผสมเพื่อเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรมและห้อง ที่ใช้ในการดีเทคผลหรือว่าออกผลให้กับผู้ป่วยค่ะ
แล้วที่ทราบมาเนี่ยได้ข่าวว่าพี่เป็ดเนี่ยเป็นนักศึกษาหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงรุ่นที่ 11 ได้ไปทำกิจกรรมต่างๆมากมายให้กับหลักสูตรนี้มีอะไรบ้างคะอยากให้พี่เป็ดพูดถึงสักนิดหนึ่งค่ะ
ได้พบปะผู้คนนะครับ ที่มาเรียนด้วยกันเนี่ย ต่างอาชีพ ต้องเรียกว่าต่างอาชีพ มีสารพัดอาชีพนะครับ ต่างอายุมีตั้งแต่อายุ30-40ไปจนถึงอายุ70กว่าจะ80มันก็ทำให้เรา ผมว่าก็ได้ประสบการณ์ที่ดีนะครับ แล้วก็แต่นอกจากการเรียนนี่เรายังได้มีการจัดกิจกรรม ของหลักสูตรเนี่ยไปทำเรื่อง CSR อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไปบริจาคของไปช่วยเหลือชาวบ้านเวลาเกิดน้ำท่วม หรือว่าไปสร้าง มอบของให้แก่โรงเรียนนะครับ บริจาคสิ่งของให้แก่สถาน ที่ต่างๆ หรือว่าสุดท้ายสุดที่เราไปร่วมกันคือทางบริษัทเราทำประจำก็คือระบบ CSR ของบริษัทเรามีสร้างโรงเรียนทุกปีเนี่ย ปีละโรงเรียนนะครับในท้องถิ่นทุรกันดารนะครับเราเรียกโครงการนี้ว่าโครงการสานฝันวันฟ้าใสทานน้ำใจเพื่อการศึกษา ปีที่แล้วเราก็เชิญ กลุ่มนักศึกษามศ11เนี่ยไปร่วมทำกิจกรรมด้วยเป็น ทางมศ11ร่วมกับทางบริษัททิพย์ไทยเนี่ยก่อสร้างโรงเรียนให้ ซึ่งก็ประสบผลสำเร็จนะครับก็คิดว่าทาง นักศึกษามศ11ก็อยากร่วมกับทางบริษัทปีต่อๆไปด้วยซึ่งผมว่าอันนี้ก็เป็น ยูตี้ของทางนักศึกษาด้วยกันนะครับ จะทำต่อๆไปในอนาคตครับ
ค่ะ สุดท้ายจริงๆ อยากให้พี่เป็ดได้พูดถึงเรื่องราวของบริษัทฝากให้ทางผู้ชมทางบ้านได้รับรู้ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เชิญค่ะ
ก็เราพยายาม ติดตามพวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย ว่ามันเดินทางไปทางไหน เราก็พยายามจะต้องหาสินค้ามาเพื่อ support เทคโนโลยีที่จะเกิดใหม่ในอนาคตนะครับ เพราะแน่นอนฮะ ไปเร็วมากๆสมัยนี้นะครับวันนี้อย่างอีกไม่เกิน2 ปีข้างหน้าอาจจะไปอีกอย่างนึงแหละ อันนี้ถ้าเผื่อเราไม่คอยติดตามไม่คอยสรรหามันเนี่ย โอกาสการดำเนินธุรกิจมันคงประสบความลำบากแน่ๆนะครับก็หวังว่าพวกลูกๆเขาจะดำเนินธุรกิจต่อหรือว่าทางผู้จัดการแต่ละแผนกเขาจะสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ครับ
ค่ะ น่าเสียดายจริงๆนะคะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ในครั้งต่อไปรายการของเรา ขอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามว่าจะมีนักธุรกิจ หรือผู้ใหญ่ท่านใดที่จะมาแชร์ประสบการณ์ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันนาวาอากาศเอกหญิงดร.พัชรีพิพิธสุขสันต์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในรายการ Hotline Thailand ททบ.5 สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง